สวัสดีค่ะพี่น้อง ของกินเล่นยามแลงของข้อยเด้อพี่น้อง บักขามป้อมจิ้มพริกเกลือลงไป บักส้มโมพี่น้อง อันนี้ผักต้ม มีผัก กิน อ่า อย่างละนิดอย่างละหน่อย พอแต่อย่าให้มันกินหลาย มื้อแลงเป็นมื้อที่เราบ่ต้องกินหลาย กินเล่นเล่นกินหยอมหยอม แล้วก็มีข้อยก็สิมีข้าวโอ๊ตข้าวหยังจักหน่อยหนึ่ง เอามาใส่ถ้วยใส่น้ำร้อนกินแทนข้าว ตอนแลงก็กินนิดนิดหน่อยหน่อยส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ซุมเจ้าได้หยังกินกัน บักขามป้อมน่ะหมอบอกว่าให้กินจักหน่อย อ่า อย่างน้อยจักมื้อละหน่วยสองหน่วยแล้วมันสิดี วิตามินซีสูงว่าซั้น ก็ซุมเจ้าก็หามาไว้กินเด้อบักขามป้อมนี่ ผักต้มแล้วก็กินเล่นเล่นไป ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ